ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปกับเรา ทีมพัฒนาบ้านเมือง โดยแม่ทัพใหญ่ จิตรเกษมเดินหน้าอย่างองอาจผงาดฟอร์มแกร่ง 15 นโยบายสุดรู้ชูเบอร์ 2 เปิดหน้าเปิดตัวขุนศึกพัฒนาบ้านเมือง ที่อัดแน่นด้วยคุณภาพทายาทนักธุรกิจคหบดีระดับแถวหน้าเมืองปากน้ำโพ ร่วมอุดมการณ์พัฒนาเมืองนครสวรรค์ให้ก้าวไกลไปกว่านี้ เลือกนายกจิตรเกษมกาเบอร์ 2 เลือกสมาชิกกาเบอร์ 9 ถึง 14 ยกทีม รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนครนครสวรรค์
เอาฝากด้วย เป็นไงบ้างเรา
ไม่เป็นไรสบายดี
สบายดี
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่มีปัญหา
ไม่เปลี่ยนใจนะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนอันนี้เอานายกจิตรเกษมมาลูกทีม โอ้โหสวัสดีครับ
ยังไงก็เลือกนายกอยู่แล้ว
อ๋อลองเลือกกันอยู่แล้วเนาะ
เราจะรักกันอยู่แล้ว
โอ้สวัสดี เอามา ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเอาโอ้โห เอาโอ้ไป
ทุกปีครับ
เลือกทุกปีเลยนะ ทุกครั้งเลยนะ เนี่ยไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่
ไม่เปลี่ยน
ไปถ่ายรูปกับท่านด้วย
ยังไงก็คนเดิมคนเดิมนะไม่เปลี่ยนใจนะ ยังไงฝากนายกคนเดิม ทีมเดิมแน่นอนเลยนะ ไม่เปลี่ยนใจเนาะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตรงไหน
เปลี่ยนทำไมอ่ะ เนาะ ไม่มีปัญหาเนาะเอานายกคนเดิมอะเนาะอ๋อไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยน เหมือนเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม